สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องแพทเทิร์นเสื้อผ้า เทคนิคต่างๆในการตัดเย็บนะคะ คลิปนี้มาทำเป็นเสื้อเอวลอยกันนะคะ เป็นเสื้อตัวในสำหรับใช้เสื้อคลุมสวมทับนะคะ ด้านหน้าจะเป็นคอแหลม ด้านหลังจะเป็นคอกลมนะคะ แล้วก็แขนกุดติดกระดุมด้านหน้า แล้วก็มีกริดทั้งชิ้นหน้าและก็ชิ้นหลัง มีวิธีการทำที่ง่ายมาก มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นเสื้อคอแหลมหรือว่าคอสามเหลี่ยมนะคะ แขนกุด แล้วก็ติดกระดุมด้านหน้า เป็นเสื้อเอวลอยตามสมัยนิยมเลยค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานนะคะ ซึ่งรอบอกจะบวกหกสมมติว่ารอบอก แปดสิบสี่ บวก หก เท่ากับ เก้าสิบ ให้หารด้วย สี่ ได้เท่าไหร่ก็บวก หนึ่ง ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสามจุดห้า ก็ตีเส้น ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ เป็นเส้นอกค่ะ ส่วนเอว สมมุติรอบเอว เจ็ดสิบ ให้บวกเผื่อหลวมนะคะ สามเซนติเมตร แล้วก็หารด้วย สี่แล้วก็บวกเกล็ด สาม เซนติเมตร แล้วก็บวก หนึ่ง ซึ่งจะทำชิ้นหน้าให้ใหญ่กว่าชิ้นหลังนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสองห้า ตีเส้นเลยค่ะ แล้วก็ให้กดรอยเกล็ดออกมาด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าต้องการให้ยาวกว่าเอวนิดหนึ่ง ก็วัดลง สาม เซนติเมตรจะทำให้ยาวกว่าเอวนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบให้สั้นแค่เอวก็ใช้แค่เอวเลยค่ะ แล้วก็รักแร้ก็ปิดเกล็ดสักหนึ่งเซนติเมตรนะคะแล้วก็ในส่วนของคอ ก็ปิดคอสักหนึ่งเซนติเมตรส่วนนี้ก็หนึ่งเซนติเมตร ถ้าต่อเอวลงมาสามเซนติเมตร ในส่วนของเส้นนี้นะคะ เส้นที่ต่อลงมา ก็ตัดเลยค่ะ เส้นเอวก็ตัดเลยค่ะ แล้วก็ตัดถึงกลางเลยค่ะ เพื่อที่จะแทรกกระดาษนะคะ ส่วนนี้ก็แทรกกระดาษนิดหนึ่งค่ะ ข้างตัวก็ตีเส้นใหม่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของใต้รักแร้ก็วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของตะเข็บไหล่ ให้วัดเข้ามา สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่นะคะ เส้นข้างคอให้วัดเข้า หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็คอลึกนะคะ ห้า เซนติเมตร ตีเส้นออกมาเลยค่ะ ในส่วน สอง เซนติเมตรก็จะเป็นรังกระดุมนะคะ หน้าก็ตัดออกมาเลยค่ะ เส้นเกล็ดเมื่อแทรกกระดาษเสร็จนะคะ เกล็ดจะไม่ตรงอยู่นะคะ ก็ให้ตีเส้นใหม่ค่ะ ชิ้นหลังรอบอกจะทำเล็กกว่าชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหลังรอบอก จะเล็กกว่าชิ้นหน้านะคะ รอบอก แปดสิบสี่ บวก หก เท่ากับ เก้าสิบ หาร สี่ ก็เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า ลบ หนึ่ง ก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ก็ตีเส้นออกมา ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ ในส่วนของเอว ก็ลบหนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็ถ้าชิ้นหน้าจากเส้นเอววัดลงมา สาม เซนติเมตร ชิ้นหลังก็วัดลงมา สาม เซนติเมตรด้วยค่ะ ในส่วนของเกล็ดด้านบนนะคะ ให้วัดขึ้นมานะคะ สองเซนติเมตร แล้วก็ใต้รักแร้ให้วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร เท่ากับชิ้นหน้าค่ะ กึ่งกลางหลังคอลึก หนึ่ง เซนติเมตร เส้นข้างคอ หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็โค้งเส้นใหม่ค่ะ ปลายตะเข็บไหล่วัดเข้า สองจุดห้า เซนติเมตร ซึ่งให้เท่ากับชิ้นหน้านะคะ วัดกันดูค่ะ สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ ตัดเลยค่ะ ซึ่งก็จะได้เป็นแพทเทิร์นชิ้นหน้า แพทเทิร์นชิ้นหลัง คลิปหน้าจะมาวางผ้ากันนะคะ ซึ่งเสื้อตัวนี้ใช้ผ้าถ้าตัวไม่ใหญ่มากก็ เก้าสิบ เซนติเมตร หนึ่งหลาก็พอค่ะ ในส่วนของรอบคอรอบแขน ก็ใช้วิธีการทำสาบนะคะ คลิปหน้ามาวางผ้ากันนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ